สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาพูดคุยกันกับคุณผู้ฟังค่ะเรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องราวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของนักกีฬาไทยนะคะที่สร้างชื่อเสียงโดยเรื่องแรกเนี่ยต้องชื่นชมน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจค่ะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะในการแข่งขันกีฬาเวิลด์กรังปรีไฟนอลนะคะซึ่งน้องก็สามารถคว้าแชมป์เทควันโดเวิลด์กรังปรี 2023 ไปได้นะคะก็ชนะคู่แข่งคู่ปรับคนเดิมจากสเปนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็น้องเนี่ยคว้าแชมป์ปีนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งที่ 6 แล้วแล้วก็เป็นแชมป์เทควันโดหญิงที่ได้แชมป์เวิลด์กรังปรีสูงที่สุด 12 สมัยเลยนะคะการแข่งขันมีขึ้นเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะก็คือรายการนี้เขาจะเอานักกีฬาที่มีคะแนนสะสมโอลิมปิก ranking ดีที่สุด 16 อันดับแรกของโลกเนี่ยมาเข้าร่วมการแข่งขันก็จะมีน้องเทนนิสของเราเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมที่ประเทศจีนแล้วก็เป็นแชมป์เวิลด์กรังปรี 11 สมัยสูงสุดเลยนะคะในตอนนั้นน้องแข่งในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมค่ะก็ในรอบนี้น้องเทนนิสก็พบกับอัดรีนาเซเรโซคู่ปรับจากสเปนนะคะเจอกันมาแล้วนะคะในการแข่งขันโอลิมปิก 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ชนะกันไปที่เราดูกันโอ้โหตอนนั้นเราค่อนข้างจะลุ้นกันมากเลยนะคะแล้วน้องก็ชนะไปก็ถือว่าเป็นคู่ปรับกันนะคะก็ครั้งนี้ก็เหมือนย้ำแค้นค่ะน้องก็เอาชนะไปได้นะคะทำให้เป็นแชมป์ครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นแชมป์ครั้งที่ 6 ของปีนี้แล้วนะคะก็คว้าเงินรางวัล 6,000 เหรียญสหรัฐก็หรือประมาณ 200,000 บาทนะคะเป็นแชมป์เวิลด์กรังปรีรายการที่ 12 แล้วที่น้องเล่นในรายการนี้แล้วก็ถือว่ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยน้องเทนนิสนะคะคว้าแชมป์มาได้ 51 ครั้งให้กับตัวเองด้วยค่ะก็ยังถือว่าน้องนี่น่าจะได้อีกหลายรางวัลนะคะด้วยอายุถ้าใครติดตามใน Instagram ของน้องนะคะหรือว่าใน Facebook เนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยซ้อมแล้วก็มีวินัยที่ดีมากสำคัญที่สุดเลยนะคะของนักกีฬาเนี่ยคือวินัยแล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยแหละค่ะคือน้องยังคงที่จะทำทุกอย่างได้ดีนะคะแล้วก็การเรียนก็ไม่ได้ทิ้งนะคะก็เรียนจบทุกสิ่งอย่างนะคะดีหมดเลยต้องยอมรับนะคะแล้วก็ด้วยความที่น้องเทนนิสเนี่ยเป็นน้องสาวของเพื่อนดิฉันเองนะคะก็เลยทำให้เห็นว่าครอบครัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะดูแลกันอย่างดีถึงบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเราทุ่มเทในการที่จะสร้างนักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยให้มีชื่อเสียง ระดับโลกขนาดนี้นะคะก็ต้องทุ่มเทมากมายแล้วก็อยากจะให้น้องเทนนิสเนี่ยได้เป็นไอดอลให้เป็น inspiration สำหรับน้องๆหลายๆคนแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะครอบครัวที่สร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะอยากให้ดูครอบครัวตัวอย่างของน้องเทนนิสเนี่ยนะคะเป็นตัวอย่างในการที่จะไม่ย่อท้อในการพาลูกเข้าแข่งขันแล้วก็ไม่ให้เครียดจนเกินไปพี่น้องดูแลกันนะคะแล้วก็จะได้เห็นข่าวของครอบครัวนี้น่ารักเวลาไปแข่งขันกีฬาระดับโลกเนี่ยนะคะเราก็จะได้เห็นภาพแบบนั้นออกมาก็สนับสนุนให้คนไทยนะคะถ้ามีโอกาสในการที่จะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะคะก็เป็นครอบครัวที่ดีสนับสนุนซึ่งกันและกันจะเป็นลมใต้ปีกที่ดีสำหรับคนที่จะต้องไปแข่งขันนะคะเช่นเดียวกันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีแชมป์อีกแชมป์หนึ่งซึ่งแข่งขันกันในประเทศไทยนะคะไทยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันที่ชื่อว่า เทคบอลนะคะเทคบอลเนี่ยนะคะก็จะเป็นกีฬาที่ผสม องค์ประกอบของเซปักตะกร้อและก็เทเบิลเทนนิสเข้าด้วยกันนะคะก็ใช้ลูกบอลเล่นนะคะบนโต๊ะทรงโค้งนะคะผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้ร่างกายทุกส่วนเลยแต่ยกเว้นแขนและมือนะคะจะส่งลูกข้ามโต๊ะกันไปมาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดละค่ะแต่คือก็เราใช้การเตะซะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็จะมีในประเภทแข่งขันเดี่ยวหรือว่าแข่งขันคู่นะคะก็มีหมดกีฬาเทคบอลเนี่ยตอนนี้ก็มีคนให้ความสนใจมากเลยแล้วก็บรรจุอยู่ในการแข่งขัน Asian Beach Games 2023 ด้วยแล้วก็ European Games 2023 แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะพยายามทำให้กีฬาเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของกีฬาโอลิมปิกนะคะกีฬานี้เนี่ยจะเพิ่งมาฮิตในช่วงสักก่อนช่วงโควิดนะคะก็คือในเดือนสิงหาคมปี 2018 ก็ได้สมาพันธ์เทคบอลนานาชาติเนี่ยก็ได้ยอมรับอย่างเป็นทางการมีการรองรับโดยสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนะคะแล้วก็สมาคมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติแอฟริกาแล้วก็สมาพันธ์เทคบอลนานาชาติก็เข้ามาเป็นสมาชิกอย่างเต็มตัวของสมาคมสหพันธ์กีฬานานาชาติในปี 2020 นั่นเองค่ะ และเราก็ได้จัดการแข่งขันนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยไทยเนี่ยได้คู่ของน้องจุฑาทิพย์กันทะธงกับน้องสุภาวดีวงคำจันทร์คว้าแชมป์โลกนะคะเทคบอลประเภทหญิงคู่ก็เอาชนะคู่แข่งจากฮังการีได้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะสำหรับการคว้าแชมป์โลกในประเภทหญิงคู่เทคบอลเราสร้างประวัติศาสตร์ได้โดยน้องนักกีฬาผู้หญิงจุฑาทิพย์และสุภาวดีเนี่ยแหละค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่ากีฬาชนิดนี้ถ้าใครไป search ในอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นได้ว่า เป็นกีฬาใหม่ถ้าคนไทยเนี่ยเล่นนะคะก็น่าจะมีโอกาสที่จะชนะสูงเพราะว่า มีความคล้ายคลึงกับเซปักตะกร้ออย่างที่บอกมาแล้วก็ความสูงของโต๊ะเนี่ยค่ะก็จะประมาณเหมือนโต๊ะปิงปองแต่ว่าลักษณะของโต๊ะเนี่ยเขาจะมีความโค้งแล้วก็จะมีเหมือนเป็นอะคริลิกนะคะกั้นตรงกลางถ้าใครไป search ดูก็จะเห็นแล้วก็การเล่นเนี่ยที่บอกว่าถ้ามีทักษะจากเซปักตะกร้อเนี่ยได้เปรียบสูง ลีลาของเราหรือความว่องไวของเราเนี่ยจะได้เปรียบสูงแล้วก็เราเป็นคนเอเชียตัวจะว่องไวตัวเล็กๆใช่ไหมคะถ้าแข่งขันกันในระดับโลกแล้วเนี่ยก็มีโอกาสและก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราคว้านะคะแชมป์โลกในประเภทคู่ของเทคบอลขึ้นมาอย่างที่บอกไปเทคบอลนะคะช่วงที่มาฮิตกันก็คือ 2018 ในเดือนสิงหาคมแต่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2012 แล้วนะคะประเทศที่เราชนะเขามาคือฮังการีเนี่ยแหละค่ะเป็นประเทศที่ก่อกำเนิดขึ้นมาโดยนักกีฬาฟุตบอลในฮังการี3คนนะคะแล้วก็คิดขึ้นมาว่าจะสร้างกีฬาชนิดใหม่นะคะก็เลยเอาโต๊ะเนี่ยโต๊ะเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปองเนี่ยนะคะมาใช้แล้วก็เอาลูกบอลมาเล่นตอนแรกๆก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แล้วก็มีหนึ่งในนักกีฬาบอกงั้นเราลองประดิษฐ์โต๊ะใหม่ไหมเป็นแบบโค้งๆหน่อยนะแบบลูกบอลมันจะได้กระดอนลงไปถึงเท้าได้แล้วก็พัฒนากันอยู่นานค่ะจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้โต๊ะเทคบอลที่สร้างขึ้นอย่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยคือปี 2014 คือใช้เวลา 2 ปีในการพัฒนาทั้งลูกบอลทั้งโต๊ะทั้งกติกาการเล่นต่างๆนะคะก็ลองดูเผื่อเราจะเอาดีทางด้านนี้ได้แล้วก็ยินดีกับน้องจุฑาทิพย์กันทธงและสุภาวดีวงคำจันทร์ที่ได้เป็นแชมป์โลกในประเภทคู่ของเทคบอลนะคะครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยแล้วก็ยินดีกับน้องเทนนิสด้วยสำหรับกีฬาเทควันโดนะคะ World Grand Prix Final เป็นแชมป์สูงสุดของเทควันโดหญิงนะคะ12 สมัยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่อยากจะบอกกล่าวให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันแล้วก็อาจจะได้เห็นว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ยนะคะเผื่อว่าจะมีลูกหลานเยาวชนที่อยู่ที่บ้านของท่านเนี่ยเกิดสนใจเราจับความสนใจของเขาแล้วก็ช่วยกันพัฒนาเนี่ยมีกีฬาใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเทคบอลก็เกิดขึ้นมา 2012 ใช่ไหมคะก็อาจจะยังใหม่ๆอยู่เราก็อาจจะลองเล่นกีฬาแบบนี้ดูไหมเราแนะนำเด็กๆดูไหมเยาวชนของเราดูไหมนะคะเล่นง่ายๆทักษะของเราก็มีอันนี้ก็เอามาบอกกล่าวกันยินดีกับน้องๆด้วยนะคะที่สามารถทำผลงานได้ดีที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยค่ะส่วนอีกเรื่องนึงที่นำมาฝากกันนะคะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะหลายๆท่านก็อาจจะเห็นตามหน้าข่าวหรือฟีดข่าวในเพจของข่าวต่างๆเกี่ยวกับพลุที่จัดขึ้นนะคะแล้วก็แสงสีเสียงของงานวิจิตรเจ้าพระยา 2023 ทีนี้เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะอยากทราบนะคะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วก็มีขึ้นเมื่อไหร่ยังไงบ้างวันนี้ก็เลยคัดเอามาฝากกันนะคะว่ามีอะไรบ้างงานวิจิตรเจ้าพระยานะคะ 2023 ปีนี้จัดเป็นปีที่ 2 แล้วค่ะก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนะคะก็มีการชมแสงสีเสียงนะคะสุดตระการตาเลยค่ะสานไปกับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็ถือว่าเรียกความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้มากเลยนะคะเป็นความร่วมมือกันของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็พันธมิตรในภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็คือในช่วง 1-31 ธันวาคมค่ะ เราก็นำเทคนิคสมัยใหม่มาจัดแสดงสะท้อนถึงความหลากหลายด้านวัฒนธรรมค่ะ ในโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านวัดวาอาราม แล้วก็ย่านสำคัญ 7 พื้นที่ด้วยกันนะคะ ในเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็คาดการณ์กันว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาร่วมงานเนี่ย 252,282 คนด้วยกัน อันนี้คือเป็นผู้ที่สนใจที่เราสำรวจกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าในช่วงเดือนนี้กับงานครั้งนี้เนี่ยจะสร้างรายได้หมุนเวียนให้เศรษฐกิจกว่า 470 ล้านบาทได้ เราก็เลยจัดงานขึ้นมานะคะ จากปีที่แล้วถึงปีนี้แล้วก็ไปถึงปีหน้าเพื่อที่จะเข้าสู่การเป็นประเทศที่สร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ติดอันดับ 1 ใน 5 ของโลกนะคะ ผ่านต้นทุนทางวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์อย่างสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ในพื้นที่จัดงานแสดงวิจิตรเจ้าพระยา 2023 นะคะ ชมการแสดงหลากหลายทางวัฒนธรรมของไทยเนี่ยนะคะ ได้ทั้งหมด 7 พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระราม 8 สวนสันติชัยปราการ วัดอรุณราชวราราม ราชวรวิหาร ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะคะ สะพานปฐมบรมราชานุสรณ์หรือว่าสะพานพุทธยอดฟ้าค่ะ River City Bangkok ค่ะ ไอคอนสยาม แล้วก็ Asiatique The Riverfront Destination นะคะ ให้นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ยามค่ำคืนได้ค่ะ แต่ละจุดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อย่างเช่นในที่สะพานพระราม 8 นะคะ ก็จะจัดแสดงภายใต้คอนเซปต์วิจิตรแห่งสยามนะคะ จัดการแสดง 2 ชุดด้วยกันนะคะ ก็คือการแสดงเลเซอร์ 3D นะคะ ประกอบ Light and Sound ค่ะ ก็จะมีกันวันละ 6 รอบนะคะ รอบละ 5 นาทีด้วยกันค่ะ ก็จัดแสดงตั้งแต่ 1-31 ธันวาคมเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมชุดมหัศจรรย์เมืองไทยที่สวนสันติชัยปราการค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในช่วงของวันหยุดจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ อย่างที่ผ่านมาคือจะมีวันที่ 1 ที่ 2 ถ้ารอบถัดไปก็จะเป็นวันที่ 7 ถึง 9 15 ถึง 16 22 23 นะคะ แล้วก็ 29 ถึง 30 ค่ะ ก็คือวันละ 4 รอบด้วยกันนะคะ ในส่วนที่ 2 ค่ะ ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ จัดแสดงภายใต้คอนเซปต์วิจิตรอรุณแห่งธารากับการแสดง 2 ชุดนะคะ การแสดง Light and Sound พระปรางวัดอรุณราชวรารามค่ะ ก็จัดแสดง 1-31 ธันวาคมวันละ 6 รอบ รอบละ 5 นาทีนะคะ อีกหนึ่งการแสดงของที่วัดอรุณค่ะ คือการแสดงผสมผสาน ระบบเทคนิคพิเศษ Light and Sound ประกอบการแสดงวัฒนธรรมชุดเล่าขานตำนานยักษ์วัดแจ้งเทพสถิตวิจิตรคู่สองฝั่งเจ้าพระยานะคะจัดแสดงในวันที่ 1 2 7 9 ก็คือช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองนะคะจำนวน3รอบต่อวันด้วยกันในส่วนที่3นะคะพื้นที่ที่3คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ค่ะก็จัดแสดงภายใต้คอนเซปต์วิจิตรชาญชัยแห่งปัตภีก็จะเป็นการแสดง Projection Mapping แล้วก็ม่านน้ำนะคะประกอบ Light and Sound ด้วยกันค่ะก็ 1-31 ธันวาคมวันละ6รอบรอบละ5นาทีด้วยกันพื้นที่ที่4ค่ะที่สะพานพุทธยอดฟ้านะคะจัดการแสดงภายใต้คอนเซปต์วิจิตรเจิดจรัสแห่งนภากับการแสดง2ชุดค่ะชุดที่1นะคะเป็นการแสดง Illumination นะคะประกอบ Light and Sound ค่ะตั้งแต่ 1-31 ธันวาคมนะคะวันละ6รอบด้วยกันค่ะชุดที่2จะเป็นการแสดงพลุนะคะประกอบการแสดงค่ะในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะวันละ1รอบรอบละ3นาทีช่วงเวลา 20:45 ค่ะพื้นที่ที่5จะเป็นที่ River City Bangkok นะคะจัดการแสดงภายใต้คอนเซปต์วิจิตร Amazing Thailand นะคะพบกับการแสดง Projection Mapping ประกอบ Light and Sound นะคะ 1-31 ธันวาคมวันละ6รอบนะคะรอบละ5นาทีด้วยกันพื้นที่ที่6เป็นไอคอนสยามค่ะการแสดงก็จะเป็น Light and Sound นะคะก็วันละ3รอบรอบละ10นาที และพื้นที่สุดท้ายที่ Asiatique The Riverfront Destination นะคะก็พบกับการแสดงโดรนค่ะก็จะมีวันที่9วันที่16และก็วันที่23นะคะจำนวน1รอบในเวลา 1:50 น.ผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าชมสีสันบรรยากาศบริเวณริมแม่น้ำได้ในแต่ละพื้นที่เลยค่ะหรือว่าริมแม่น้ำฝั่งตรงข้ามก็ได้นะคะของจุดทำการแสดงไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าชมได้ทุกวันตามที่ได้กล่าวมานะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอยากจะปริ้นเก็บไว้นะก็วางแผนจะไปเที่ยวกันจะไปดูกันพาญาติพี่น้องครอบครัวนะคะเข้าไปที่ Facebook นะคะในแฟนเพจวิจิตรเจ้าพระยา 2023 เป็นภาษาอังกฤษนะคะ VIJITCHAOPHRAYA แล้วก็ 2023 2023 นะคะเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็จะเห็นภาพตัวอย่างเพราะว่าได้จัดกันไปแล้วเริ่มกันไปแล้วด้วยนะคะว่าสวยงามขนาดไหนแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ฟังตลอดเดือนธันวาคมนี้เลยนะคะเวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหมคะอย่างสมมติเราไปฮ่องกงก็จะมีแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นแสงสีเสียง Light and Sound แล้วก็มีพลุจุดหรือว่าที่ไต้หวันก็จะมีแบบนี้เราเห็นแล้วเราก็มองว่าเราก็อยากจะมีในประเทศไทยเราจัดแล้วเราก็จัดครั้งที่2ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วด้วยก็มีให้ได้ชมกันทั้งเดือนในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะมาดูว่าของเราก็วิจิตรสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะปิดท้ายข่าวในเรื่องนี้เป็นเรื่องบอกกล่าวเกี่ยวกับยา ลดระดับคอเลสเตอรอลตัวใหม่เขาบอกว่าเข็มเดียวสามารถควบคุมได้ทั้งปีเลยนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลเรารู้ใช่ไหมคะว่าคอเลสเตอรอลคืออะไรก็คือไขมันที่ไม่ค่อยน่ารักกับร่างกายเราเลยหลายคนเนี่ยก็จะต้องมีการระมัดระวังจำกัดในการที่จะรักษาระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายนี้นะคะในเวลาเราตรวจสุขภาพมาทีเนี่ยคุณหมอก็จะมาและต้องทานยาลดระดับคอเลสเตอรอลนะทานกันถ้าหลายๆคนไม่สามารถที่จะลดได้เพราะว่ามีมากเกินไปแต่ตอนนี้เขามีการคิดค้นยาตัวใหม่เป็นการฉีดนะคะเพียงแค่เข็มเดียวก็ควบคุมได้ทั้งปีไม่ต้องมาทานเพราะบางคนก็ลืมโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะลืมพอลืมแล้วก็มีผลเสียตามมานะคะคือแนวทางในปัจจุบันที่รักษากันอยู่นะคะเราก็จะทราบได้ว่าก็จะต้องทานยาเพราะว่ามันมีตัวยาหลายชนิดแล้วก็คุณสมบัติของแต่ละตัวนะคะก็จะควบคุมคอเลสเตอรอลเนี่ยนะคะแตกต่างกันแต่ก็ช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยลดระดับไขมันโดยรวมได้นั่นเองแล้วก็คอเลสเตอรอลนะคะที่สูงเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเรื่องของไขมันในเส้นเลือดนะคะมันก็จะทำให้เราเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดเส้นเลือดตีบและอุดตันหลอดเลือดสมองหลายๆเรื่องเลยค่ะรวมถ้าร้ายแรงมากก็อาจจะไปถึงอัมพฤกษ์อัมพาตเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สาเหตุเนี่ยก็หลายๆเรื่องเหมือนกันก็คือเป็นโรคอ้วนหรือว่ารับประทานอาหารไขมันสูงสูบบุหรี่จัดก็เกี่ยวนะคะดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปก็เป็นสาเหตุด้วยเหมือนกันขาดการออกกำลังกายทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสาเหตุเหมือนกันนะคะก็จะประสบปัญหาตอนที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยแหละค่ะกลายเป็นโรคประจำตัวหรือว่าเป็นโรคกรรมพันธุ์ในครอบครัวไปสาเหตุเกิดขึ้นแบบนี้นะคะเราก็ต้องใช้ยาแต่คราวนี้ยาที่ใช้ลดระดับไขมันในเลือดเนี่ยเขามีข้อจำกัดเหมือนกันเพราะทานติดต่อกันนะคะก็คือจะมีผลตกค้าง บางรายเนี่ยเขามีผลข้างเคียงเช่นระคายเคืองกระเพาะอาหารคลื่นไส้ท้องผูกเซลล์กล้ามเนื้อเสียหายนะคะไปจนถึงระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้นก็จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพในลำดับต่อไป นี่แหละค่ะก็เลยเป็นสาเหตุทำให้มีการคิดค้นยาควบคุมคอเลสเตอรอลชนิดใหม่นะคะที่จะใช้เพียงแค่เข็มเดียวแล้วก็รักษาไว้ได้ทั้งปีเป็นผลงานของทีมวิจัย American Heart Association นะคะหรือสมาคมโรคหัวใจอเมริกันนะคะก็ได้คิดค้นยารักษาคอเลสเตอรอลชนิดใหม่ค่ะ Lepodisiran นะคะก็อาศัยการฉีดเพียงแค่เข็มเดียวก็ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลของผู้ป่วยได้เป็นระยะเวลาเกือบ1ปีเลยทีเดียวนะคะเขาก็บอกว่าอย่างที่ทราบกันเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยผู้ป่วยบางกลุ่มไม่สามารถปรับพฤติกรรมในการทานได้ก็ต้องพึ่งยากันอย่างเดียวแล้วก็มีผลข้างเคียงกันเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะอาหารหรือว่าโรคเบาหวานตามมานะคะโดยกระบวนการของยาชนิดนี้นะคะก็จะคล้ายคลึงกับการฉีดวัคซีน mRNA ก็คือกระตุ้นภูมิคุ้มกันแบบที่เราคุ้นเคยนะคะมีการใช้ในกลุ่มตัวอย่างมาแล้ว 48 ราย คือฉีดผ่านทางผิวหนังเพียงเข็มเดียวเท่านั้นค่ะก็พบว่ากลุ่มตัวอย่างได้รับยาที่มีปริมาณคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดเนี่ยลดลงนะคะคือที่ได้รับยานะคะแล้วก็ควบคุมอัตราการผลิตคอเลสเตอรอลนะคะได้ต่ำกว่าค่ามาตรฐานถึง 94% นะคะแล้วก็ผู้ร่วมทดลองเนี่ยก็ได้ทดลองนานมากว่า 48 อาทิตย์ด้วยนะคะก็ได้เห็นผลอย่างชัดเจนจากการทดสอบนี้ทำให้ยาชนิดนี้สามารถขจัดและควบคุมคอเลสเตอรอลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะฉีดเพียงครั้งเดียวปริมาณ 304 มิลลิกรัมก็สามารถรักษาคอเลสเตอรอลระดับมาตรฐานไว้ได้เกือบตลอดทั้งปีค่ะตอนนี้ยังไม่มีผลข้างเคียงที่เด่นชัดนะคะแต่มีนิดๆหน่อยๆก็คือปวดศีรษะและคัดจมูกแต่ก็เป็นไม่กี่วันค่ะถ้าหากผลของยาตัวนี้นะคะเลโปดิสเตรียนเนี่ยมีแนวโน้มในการรักษาดีมีประสิทธิภาพก็จะทำให้ในอนาคตเนี่ยนะคะก็จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ต่อไปเพียงแค่ฉีดปีละครั้งเองเท่านั้นนะคะยังอยู่ในช่วงของการทดสอบนะคะยังไม่สามารถมาใช้จริงได้แล้วก็ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูแล้วน่าจะมีผลที่น่าพอใจแล้วก็ผ่านการอนุมัติจากทาง FDA ทุกอย่างในไม่ช้าเราก็จะได้นำมาสู่เป็นผลิตภัณฑ์ยาที่ใช้ตามโรงพยาบาลได้ทั่วไปเอาละค่ะหมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวโดยกองบัญชาการกองทัพไทยในวันนี้แล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย